สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปีใหม่ดั้มซิ่งนะคะ วันนี้เราก็ทั้งมาจับปลานะคะ แล้วก็มาทำงานด้วยนะคะขนดินก็ขนกันจริงๆนะนี่รถพี่ไปปิดประตูรถให้แม่ก่อน เราได้ปลากันเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้ เราก็จะดูพี่ๆเขาจับกันเพราะของเรา เราใช้แมคโครตักนะคะ แมคโครกำลังเวียงหาปลาให้ปลามันน็อกก่อน พอปลามันน็อกมันก็จะขึ้น นะคะ เราใช้แมคโครนะคะ ส่วนพี่ๆเขาลงไปจับเอาข้างล่าง อย่าที่ตมเลอะนะ จอดรอกันระนาวเลย เห็นไหมคะ เอาพี่ไปล้างมือล้างขาไปลูกไป เอาน้ำขวดอ่ะล้างไปเร็ว ไม่เนี่ยล้างตรงนี้แหละน้ำขวดที่พี่เอามาอยู่ไหนอ่ะ โอ้ยดูน้ำมันไหลออก บนรถลูกบนรถ โน่นโอ้ยปลานี่เยอะมากเลย ตาตีนี่ อ๋อก็มันเห็นแค่นี้ ตักไปแล้ว <laughs> เดินหนีกันแล้วขี้ตม นี่เดี๋ยวเราไปดูปลาที่เราจับได้กัน ขึ้นก่อน พี่เดี๋ยวแม่มาล้างให้ คอยก่อนแป๊บนึง นี่ จอดรถจับปลามีอยู่จริง ทำงานขับรถขนดินไงให้เลอะเทอะกันจังเลย
มาเล่นกับหมาไง
นี่
ยังไม่ได้ลงเลยได้ปลาเยอะแยะแล้ว
ได้ปลาอะไรอ่ะอนุไตรเสดยไตรซอ ปลาอะไร โคตรใหญ่อ่ะ เล่นเยอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวปลาก็กระโดดลงคืน พี่เดี๋ยวแม่ล้างให้
จับปลาเล็ก
ไปบ้านแล้ว
อ่ะเอามือมา
เดี๋ยวจะไปจับปลาเล็ก
จับไปเล็ก ปิดฝาไว้ พี่ระวังระวังพอแล้วมั้ง พี่อันนั้นขี้ตมเลยไม่ต้องอยากจับพอแล้วเลอะ ไม่มีชุดจะเปลี่ยนแล้ว ให้ลุงบอยจับไป อ่ะถือ ว้าย นี่ไงปลาช่อน กับปลาดุก ไม่รู้ใครจับคอหักตายเลยอ่ะ ฮะ
ตัวใหญ่อะ
ตัวเล็ก ไอ้นายมั้ง
ฮะ
คอหักตายเลย
ไหน
ปลา
นี่ ห้องน้ำ
ไปอยู่ในร่มปะไปนั่งรอที่ร่มไปลูกไป
พอแล้วกลับบ้าน
เอาย่างกินไปบนรถมีเกลือดิ
ไป เลิกงานเลิกงานกลับบ้าน
บนรถมีเกลือดิ
กลับบ้านเลิกงาน
ล้างแล้วเอาไปย่างกิน
บ้าน ล้าง
นู่นไงที่ย่างไม่เห็นบอก
ไม่ได้ล้าง
อะไร
เขาไม่ทั้งนูนเลย
ก็
นะ
หักคอดิหักคอ
เจอตัวใหญ่หน่อยนะพอได้จับแล้วปลาดุก
ปลาขาวเอาใส่รถกลับบ้านเอาไป
ไอ้ตัวเล็กๆก็
ไม่จะเลี้ยง จะเอาไปโยนลงสระคืน
เออ ผัดเทศ ไปแล้วไปบ้านแล้วเลิกขับแล้วโอ้โหรถมันหมด
จับกัน คนลงไปจับได้ปลาไม่เยอะเท่ากับคนอยู่บนบก
คนอยู่ข้างบนได้เยอะกว่าเนาะ ตกลงน้ำเนี่ย50 กิโลแล้ว
เดี๋ยวเราจะขนดินแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะ
รถยังไงเลิกงาน
โอเคค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ช่องปีใหม่ดั้มซิ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อน บ๊ายบายค่ะ